นี่คือเฉลยของไพ่นะคะ จากการเลือกไพ่สองกอง คนเก่าของเราเนี่ยที่เขาเข้ามาส่องเราเนี่ยเขาคิดยังไงกับเรากันแน่สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ จะบอกว่าแม้ว่าตัวเขาเนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ แต่มันก็ยากเหลือเกินกับการที่เขาจะลืมคนรู้ใจอย่างเรา ยังคงเหมือนกับลืมเราไม่ได้แหละ แต่ก็เริ่มต้นใหม่ไปแล้วไง จะวนกลับมามันก็เป็นความรู้สึกที่มันอาจจะยากอยู่ พูดตรงๆง่ายๆเลยสำหรับใครที่เลือกไพ่กองหนึ่งนะคะ เขาคนนั้นยังไม่สามารถที่จะลืมเราได้ แม้เขาจะมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยคิดว่าตรงไหมเอ่ยอ่ะต่อไปไปข้อที่2กันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เขามีความลังเลในตัวเองค่ะ คือพูดง่ายๆ เหมือนเขาคนนี้ยังคิดถึงเรา แต่เขาพยายามจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเขาลืมเราไปแล้วนะ เขาไม่ได้คิดถึงเราแล้วนะ มันคือการมาส่องเราโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน เขาเริ่มจะมีการหงุดหงิดตัวเองในทุกครั้งที่เขาคิดถึงเราหรืออยากจะส่องเรามากๆ ใครที่เลือกไพ่กองที่2บอกเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะวางตัวนิ่งๆ แต่เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ตรงไหมเอ่ย